สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้มาแนะนำ FC ท่านหนึ่งหน่อยครับ ที่คอมเมนต์มาบอกว่า คลัตช์พังเนาะ คลัตช์ใช้งานได้ไม่ค่อยนานนะ แล้วก็พังแล้วก็แตกอะไรแบบเนี้ย เนี่ยมันเกิดจากที่ตั้ง flywheel ครับ flywheel จะอยู่ตรงนี้เนาะตรงนี้เขายังไม่ได้ทำอะ flywheel จะอยู่ตรงนี้เวลาเราสวมเข้าไปเนี่ยสวมเข้าเฟืองหัวหมูเนี่ย ต้องให้ตรงนะ ต้องให้ตรงอะถ้ามันบิดนิดหนึ่งถ้ามันเบี้ยวมันบิดนิดหนึ่งมันจะทำให้แผ่นคลัตช์ เวลาเราเหยียบคลัตช์มา เวลาเหยียบคลัตช์อัด flywheel อะมันจะไม่เต็มหน้า flywheel น่ะมันก็ทำให้คลัตช์แตกครับ เนี่ยหัวหมูเนี่ย ต้องตั้งให้ได้สูงได้ตรงเข้าไปเลย อย่าให้มันเบี้ยวสักนิดหนึ่งไปดู flywheel ข้างหลังอะ ว่าจะยกมาใส่ให้ดูว่ามันหนักครับ นี่นะ นี่คือ flywheel ครับผมตัวนี้เป็นคลัตช์นี่ V คลัตช์ไอ้ตัวนี้ V คลัตช์คลัตช์อยู่ข้างในครับ เวลาเขาเหยียบคลัตช์เข้ามาเนี่ยไอ้นี่มันจะบีบเข้าไป บีบเข้าไปแล้วแผ่นคลัตช์อ่ะมันไม่เต็มไอ้ตัวเนี้ย มันไม่เต็มไอ้แผ่นหน้า flywheel เนี่ย มันก็จะเวลามันหมุนอ่ะมันจะทำให้คลัตช์แตก ต้องตั้งให้มันได้ศูนย์ครับเวลาสวมเข้าไปอ่ะ เวลาเราก็หมุนดูมันมีเสียงไหม ถ้าไม่มีเสียงก็แสดงว่ามันตรงอยู่ระดับหนึ่งอ่ะ แต่ถ้ามีเสียงแค่แหละเบี้ยวแล้ว ลองดูครับ ลองดูลองหมุนดู แล้วมันจะมีตุ๊กตาลูกปืนตัวเนี้ย สองตัวใช่ไหม ตั้งให้มันได้ตรงให้มันได้ระดับกันขันน็อตให้มันแน่นอย่าให้มันโยก อัดน็อตให้แน่นเลย อย่าให้มันโยก เดี๋ยวไปดูไอ้คันนี้ก่อน ไอ้คันเนี้ยอยู่ได้ไหมเนี่ย โอ้ดูไม่ได้ปิด เดี๋ยวดูก็ได้ ไม่มีคันไหนดูเลย เอาคันนี้แหละ เนี่ยตรงนี้มันจะมีแท่นจับตุ๊กตาใช่ไหม น็อตรูน็อตอะ พยายามเจาะให้พอดีกับน็อตอะอย่าทำให้มันแบบ ใหญ่ใหญ่เกิน เวลาใช้งานไปอ่ะมันจะเคลื่อนมันจะโยก เราดูเช็คดูครับ เอาให้มันตรงอ่ะแล้วก็เขาใช้งานได้นานครับ รถที่ออกจากอู่นี่ก็ใช้งานนาน ใช้งานได้นานครับ ยังไม่มีหลายปีที่ผ่านมายังไม่มีลูกค้าแจ้งว่ามีปัญหาเรื่องคลัตช์แตกเลย เนี่ยประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเขาจะใส่คลัตช์เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีครับ ก็ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ